คือการบินไทยนี่มีปัญหารอบด้านตั้งแต่ที่มาของผู้บริหารถูกไหมครับเป็นที่ล่ำลือก็เป็นรัฐวิสาหกิจ อีกแห่งหนึ่งที่ล่ำลือกันมากว่า ผู้มีอำนาจทางการเมืองหรือ ผู้มีอำนาจต่างกลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์จากการบินไทยส่งคนของตัวเองเข้ามาบริหารนะครับแล้วก็ส่งผลเสียหายมากมายนะครับประสิทธิภาพก็มีปัญหา อันนี้เนี่ย ผมคิดว่าแน่นอนมีการพูดนะครับเป็นข่าวอย่างที่บอกเป็นข่าวว่าจะมีแผนฟื้นฟูจะมีแผนปรับโครงสร้างแบบนี้แต่ปัญหาคือไม่มีความชัดเจนและก็ไม่มีข้อผูกมัดชัดเจนนะครับว่า จะทำอย่างไรให้แผนฟื้นฟู นะครับ ปฏิบัติจริงด้วยอย่างไรใครเป็นคนรับผิดชอบ อันนี้ไม่ชัดเจนจะมาอาศัยแบบว่าเป็นข่าวเดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วใช้เงิน 50,000 ล้านไปก่อน ซึ่งจะมีก้อนอื่นตามมาอีกอย่างที่ผมบอกจะไม่จบที่แค่ 50,000 ล้านไอ้อย่างเงี้ยผมคิดว่า สังคมไม่น่าจะรับได้เราไม่ควรจะยอมให้มีการใช้เงินในระดับ 50,000 ถึง 80,000 ล้านแบบนี้ ครับ เรื่องนี้สำคัญมากโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ เราจำเป็นต้อง เลือกและพิจารณาดีๆกับการที่เราจะใช้เงินระดับหลายหมื่นล้านบาทนะครับ อันดับแรกก่อนว่า จริงๆไม่ใช่ละ 50,000 ล้านนะครับคือ 50,000 ล้านเนี่ยเป็นมาตรการที่จะให้กระทรวงการคลังเนี่ย เข้าไปค้ำประกันใช่ไหมครับเงินกู้ของการบินไทย แต่หลังจากนั้น มีแผนที่จะเพิ่มทุนอีก 80,000 ล้านบาทนะครับซึ่งใน 80,000 ล้านบาทเนี่ย ในฐานะที่กระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าไปลงเงินเพิ่มทุนกับเขาด้วย ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านบาทเป็นต้นนะครับรวมๆแล้ว มันไม่ใช่ตัวเลขแค่ 50,000 ล้านแน่นะครับ ปัญหามันก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยการบินไทยไม่ใช่ไม่เคยที่จะ มีแผนที่จะฟื้นฟูนะครับ ภาวะขาดทุนที่มันสะสมมาต่อเนื่องหลายคนทราบดีว่าภาวะขาดทุนของการบินไทยเนี่ย มันเกิดจากการบริหารที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับการดำเนิน บริหารแบบที่มีระบบอุปถัมภ์นะครับหลายอย่างนะครับในการบินไทยซึ่งไม่เคยสะสางได้สักทีหนึ่งแล้วก็ขาดทุนต่อเนื่องนะครับปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดก็ ขาดทุน กว่าหมื่นล้านบาทนะครับ อันเนี้ย มันทำให้มีคนกังวลมากๆว่า 50,000 ล้านบาทก้อนแรกนะครับถึงแม้จะเป็นแค่การค้ำประกัน เงินกู้ แต่ประเมินได้นะครับว่า 50,000 ล้านบาทเนี่ยในสภาวะแบบนี้เนี่ยปีนี้ ฟันธงได้เลยว่าการบินไทยเนี่ย ขาดทุนเพิ่มกว่าปีที่แล้วแน่นอนอาจจะอยู่ที่ 20,000 ล้านบาท นะครับค่าใช้จ่าย สำหรับจ่ายพนักงานต่างๆก็อยู่ที่ 30,000 ล้านบาท ดังนั้นเนี่ย 50,000 ล้าน ก้อนนี้ ภายในปี563เนี่ยก็จะหมดไป หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าการบินไทยเนี่ยไม่มีทางที่มีศักยภาพที่จะใช้คืน เงินก้อนนี้แน่นอน 50,000 ล้านบาทนะครับยังไม่นับว่าจะเพิ่มทุนต่ออีก 80,000 ล้านบาท และ รัฐก็ต้องเอาเงินของประชาชนเนี่ยเข้าไปเพิ่มทุนด้วยอีกนะครับ อันนี้มันเท่ากับว่าเรากำลังเสี่ยงที่จะเอาเงินของประชาชนเนี่ย เข้าไปเผาเล่น กับ สิ่งที่ เห็นชัดเจนว่าจะไม่ได้ดอกผลอะไรกลับมาเลย คำถามมันก็เลยอยู่ที่ว่า หากจำเป็นจะต้องอุ้มการบินไทยจริงๆหรือจะต้องช่วยเหลือต้องค้ำประกันเงินกู้จริงๆโดยใช้เงิน 50,000 ล้านบาทแบบนี้เนี่ย จะต้องมีข้อผูกมัดอะไรหรือเปล่า นะครับถ้าไม่มีข้อผูกมัดอะไรชัดเจนนะครับ ผมคิดว่าประชาชนไม่ยอมในภาวะแบบนี้ที่จะใช้เงิน 50,000 ล้านแบบนี้ นะครับเพราะว่าทุกคนต้องร่วมกันใช้หนี้หมดนะครับเงินจากใช้หนี้รัฐบาลที่ไปกู้มา 1.9 ล้านล้านนี่ก็เยอะแล้วนะครับอีก 50,000 ล้าน ถ้าใช้แบบแค่ปลายปีนี้ก็เผาหมด 50,000 ล้าน ก็หนักหน่วงมาก ดังนั้นหากจำเป็นต้องไปค้ำประกัน นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเงื่อนไขในการปรับโครงสร้างอย่างจริงจัง นะครับเป็นเงื่อนไขที่ไม่ใช่เสนอกันมาลอยๆไม่ชัดเจนนะครับเหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมา ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าการบินไทยมีเคยเสนอแผนฟื้นฟูอะไรเยอะแยะไปหมดแต่ก็ไม่เคยปฏิบัติได้จริง ครั้งนี้ รัฐบาลจะต้องชัดเจนว่าหากจะต้อง ค้ำประกันเงินกู้ให้กับการบินไทยเนี่ยอะไรคือ ความผูกพันมีข้อผูกพันชัดเจนว่าจะต้องมีการปฏิบัตินะครับในการปรับโครงสร้างแผนฟื้นฟู นะครับการบินไทย เพื่อให้สามารถทำให้ภาษีของประชาชนไม่สูญเปล่า และจำเป็นต้องคิดด้วยต้องชัดเจนว่าในระยะยาวเนี่ย สภาวะของการบินไทยเนี่ยควรจะลดสัดส่วนการถือหุ้น ของภาครัฐลงมาไหม นะครับให้แล้วก็ให้เอกชนที่มีประสิทธิภาพมีศักยภาพที่จะบริหารธุรกิจการบินเนี่ยเข้ามาบริหารเข้ามาถือหุ้นมากขึ้นนะครับมีการพูดอยู่เหมือนกันนะครับว่า กระทรวงการคลังจะลดการถือหุ้นแล้วก็แต่ก็เอาเงินของรัฐอีกก้อนหนึ่งเช่นกองทุนวายุภักษ์นะครับเข้ามาเพิ่มทุนแทนเข้ามาถือหุ้นแทนอันนี้ก็ไม่ใช่ทางออกนะครับ